สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพี่น้องหลายท่านก็คงจะเป็นปัญหาในเรื่องของการ ปลูกถั่วปลูกแตงปลูกนู่นปลูกนี่ ที่เป็นพืชเป็นเถาเป็นเครือ ก็ปัญหาส่วนใหญ่ก็ในเรื่องของการทำค้าง โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในเมือง ค่อนข้างจะหาวัตถุดิบ หรือวัตถุที่เราจะมาทำนะค่อนข้างยาก สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับผมก็มีตัวอย่าง ที่จะนำเสนอให้พี่น้องเราได้ดูเพื่อจะเป็นไอเดียในการทำค้างปลูกผัก ในบ้านนะครับผักในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นปลูกตำลึงปลูก ถั่วปลูกแตง ปลูกดอกอัญชันอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ไงครับท่านผู้ชมนี่คือตัวอย่างของค้างปลูกผักที่ทำมาจากโครงตู้เสื้อผ้าท่านผู้ชมก็ยังคงเห็นเป็นโครงสภาพเดิมแต่ว่าตัวผ้ามันมันเก่ามันฉีกขาดไปแล้วก็ผมก็ได้รื้อออก รื้อออกก็เอามาตั้งไว้ตรงนี้เอามาทำเป็นค้างให้กับดอกอัญชันดอกด้านหลังนี่ก็จะเป็นมะเขือเทศวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากครับท่านผู้ชมครับถ้าเราจะปลูกผักตรงไหนเราก็เอา โครงนี้ไปตั้งถ้าเป็นเฉพาะโครงตัวเนี้ยโครงของมันอย่างเดียวเนี่ยมันจะโยกนะมันจะไม่แข็งแรงทีนี้ผมก็เอาไม้มาเสริมอย่างด้านนี้ก็เสริมแนวตรงขึ้นมาปักแล้วก็มัดขึ้นมาเงี้ยท่านผู้ชม เอามาผูกทีนี้ เอาสายรัดเข้ามารัดเนาะใส่สองเล่ม ลายขวางแนวขวาง แล้วก็ไม้มาพาดอีกเพื่อให้มัน ระยะตรงนี้มันช่องว่างตรงนี้มันได้ลดลง ถ้าใช้เฉพาะ โครงตรงนี้ กับนี้มันจะกว้างเกินไปนะโครงเดิมมันจะกว้างเกินไป ก็เอาไม้มาขั้นกลางอีกอันหนึ่ง ชั้นที่สองก็ขั้นนะชั้นที่สามนี่ก็ไม่ได้ขั้นละก็ใช้โครงเดิมมันตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ส่วนด้านข้าง ก็เสริมไม้ไผ่อีกหนึ่งเล่ม เพื่อความแข็งแรง และมันไม่โยกเยกนะครับไม่โยกเยก เอามาดูด้านหลังนะครับดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็ ด้านหลังนี่ก็ส่วนถังนี่ก็จะเป็นถังขยะเก่า เอามาปลูกมะเขือเทศพันธุ์พื้นเมือง ก็มันก็จะสูงแบบนี้มะเขือเทศพันธุ์พื้นเมือง ก็จะพันก็จะกิ่งก้านจะสูงชะลูดขึ้นมาลักษณะแบบนี้ นะแต่ละกิ่งเราก็เอาเชือกมาผูกติดไว้ นะผูกติดไว้ลักษณะแบบนี้ยึดมัน นะครับตอนนี้ก็เริ่มออกลูกแล้วก็ท่านผู้ชมนี่ นะ ด้านหลังก็ใส่สองสองสองเล่มเหมือนกัน นะไม้นี่นี่ชิ้นหนึ่งนี่ชิ้นหนึ่งก็ ที่เหลือเราก็ปักลงดินตรงนี้ นะปักตรงนี้ ส่วนด้าน ขวามือด้านนี้ก็ใส่หนึ่งเล่ม ถ้าใส่ไปแล้วกลัวลองโยกดูถ้ามันยังโยกอยู่ เราก็เอาไม้มาผูกทะแยงลักษณะแบบนี้ฝั่งนี้ทะแยงมานี่ฝั่งนี้ก็ทะแยงลงมาข้างล่างนะทะแยงซ้ายทะแยงขวาสลับกันนะท่านผู้ชม นะครับสลับกันมันก็จะไม่ได้ไม่โยกเวลาเรามาโยกดูเนี่ย เราใช้มือเราโยกดูก็ได้นะครับ มันก็จะแข็งแรง นะสามารถใช้งานได้อีกนานถ้าพี่น้องเราอยากจะทำนะบ้านท่านใดมีพวกโครงตู้เสื้อผ้าเก่าๆหรือว่าราวตากผ้าเก่า ถ้ามันเสียมันพังแล้วมันใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาไปทิ้งนะพี่น้องครับเอามาดัดแปลงเหมือนผมนี่ถ้าในเมืองไม่มีก็นี่แหละครับใช้ท่อ พี วี ซี สีเหลืองนี่มันจะท่อเล็กนิดนึงนะใช้ท่อ พี วี ซี นี่เป็นเอามาแทนไม้ไผ่ก็ได้ หรือสีฟ้านี่เป็นท่อ พี วี ซี สี่หุนอันนี้จะแพงนิดนึงแต่สีเหลืองมันก็ค่อนข้างจะถูกมันจะเล็กกว่า เราก็สามารถที่จะเอามาทดแทนได้ นะเอามาแทนไม้ไผ่ได้นะเอามาทำเป็นไม้ค้ำยันไม้พาดนะเอามายึดมาล็อกตัวล็อกก็ไม่มีปัญหาท่านผู้ชมหาซื้อนี่สายรัดเอามาล็อกมันจะได้ง่ายผมก็ ผมก็ใช้สายรัดนี่แหละล็อก เนี่ยล็อกแบบนี้ นี่ก็ล็อกเป็นจุดเป็นจุดไป นะนี่ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งมาให้พี่น้องได้ดูในเรื่องของการทำร้านทำค้างผักนะนี่ผมก็ปลูกดอกอัญชันนะครับกำลังติดดอกออกมาสวย นะดอกอัญชันก็ มีประโยชน์มากมายทั้งทานสด นะไปทำน้ำอัญชันทำสบู่ทำแชมพู ทำขนมนะได้หมดทำน้ำ น้ำผสมแป้งทำขนมได้หมดนะครับก็ลองไปทำดูกันนะครับถ้าพี่น้องใดท่านใดมีโครงตู้เสื้อผ้าเก่า หรือว่าราวตากผ้าอะไรต่างๆที่เราไม่ใช้ก็อย่าไปทิ้งสามารถเอามาใช้เป็นประโยชน์ได้ครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็คงจะไว้เท่านี้ท่านผู้ชมครับวันนี้พามาดูตัวอย่างค้างปลูกผักที่ทำจากโครงของตู้เสื้อผ้าเก่าเอามาทำเป็นค้างปลูกผักพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ